สวัสดีครับ ตอนนี้เราอยู่กันที่ AIMSTAR Podcast EP ที่ 71 นะครับ วันนี้นะครับคุณหมอก็มานั่งนึกดูนะครับว่าเอ๊ะอะไรนะครับที่มันอาจจะเป็นปัจจัยหนึ่งนะครับในการที่จะทำให้เราเนี่ยประสบความสำเร็จนะครับในธุรกิจเอมสตาร์นะครับ นอกเหนือจากสิ่งที่เราอาจจะได้เรียนรู้กันมาพอสมควรแล้ว ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการทำงานพื้นฐานนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการสปอนเซอร์ การขยายองค์กรธุรกิจ หรือการแนะนำสินค้าอะไรก็แล้วแต่นะครับ แต่ว่าอีกสิ่งหนึ่งนะครับที่รู้สึกว่ามันมีผลแล้วก็มีเรียกว่ามีอิทธิพลมากๆอย่างหนึ่งเลยนะครับ ก็ว่าได้เลยนะครับ ที่จะทำให้เราประสบความสำเร็จ หรือว่าเราไม่ประสบความสำเร็จ หรือว่าเราประสบความสำเร็จช้าออกไปนะครับ นั่นก็คือความรู้สึกของการเป็นเจ้าของธุรกิจนั่นเองนะครับการที่เราทำธุรกิจเอมตาแล้วเรารู้สึกว่าเราเป็นเจ้าของธุรกิจเอมตาน่ะเราคือมันคือธุรกิจของเราเองคุณหมอว่านี่แหละมันจะเป็นอีกหนึ่งปัจจัยที่สำคัญมากๆนะครับ คนที่มองว่าสิ่งที่เราทำเนี่ยมันคือธุรกิจของเราเราเป็นเจ้าของคุณหมอว่ามันจะมีอยู่3ส่วนนะครับ อันที่1เลยก็คือคนคนนั้นเนี่ยจะต้องมีความหลงไหลในสิ่งที่ทำนะครับ แล้วก็อันที่2เลยคือเขาจะต้องมองเห็นถึงคำว่าสิ่งที่เขาต้องการในชีวิตซึ่งโดยส่วนใหญ่แล้วคุณหมอว่าสิ่งที่เราต้องการในชีวิตก็คือรายได้แหละนะครับ เพราะว่ารายได้มันเป็นสิ่งที่จะทำให้เราสามารถที่จะใช้ชีวิตนะครับได้อย่างแบบที่เราต้องการนะครับ รวมทั้งเราก็ต้องการเวลานะครับ เวลาในชีวิตของเราเวลาที่เราจะสามารถดูแลชีวิตของเราได้ออกแบบชีวิตของเราได้นะครับ แล้วก็มีอิสรภาพครับเวลาพูดถึงคำว่ามีอิสรภาพก็แสดงว่าถ้าพูดถึงรายได้มันก็คือรายได้ที่มากพอที่มันจะทำให้เราเนี่ยไม่ต้องมีความกังวลในเรื่องของค่าใช้จ่ายต่างๆนะครับ เราอาจจะไม่ได้ฟุ้งเฟ้อเราอาจจะไม่ได้ซื้อของในราคาที่มันแพงมากๆอะไรอย่างนี้นะครับ แต่ว่ามันทำให้เรารู้สึกว่าทุกครั้งที่เราพึงพอใจกับการใช้ชีวิตในแบบที่เราต้องการเนี่ยเราก็ไม่มีความกังวลเกี่ยวกับเรื่องของรายได้ที่จะ มาเป็นรายจ่ายในการซื้อสินค้าหรือว่าซื้อของหรือว่าซื้อความต้องการอะไรในชีวิตของเรานะครับเราก็ต้องการเวลา เพราะฉะนั้นอิสรภาพเนี่ยมันกว้างมากนะครับที่จะทำให้เราเนี่ยรับรู้สัมผัสได้ถึงความไร้ความกังวลนั่นเองนะครับ อีกอันนึงเลยเนี่ยคนที่มีความรู้สึกว่าสิ่งที่เขาทำเนี่ยเขาเป็นเจ้าของมันนะครับ ก็คือเขาต้องมองเห็นถึงคุณค่าในสิ่งที่เขาทำนะครับ เพราะว่าการที่เขาเห็นถึงคุณค่าเนี่ย มันจะทำให้เขารู้สึกว่าเขาจะ มีความตั้งใจมองเห็นว่ามันคือโอกาสของชีวิตของเขาอะไรอย่างเงี้ยนะครับ และอีกข้อหนึ่งนะครับของคนที่มองเห็นสิ่งที่ตัวเองทำว่ามันคือธุรกิจของเขาเองเลย ก็คือเขาจะมีความรู้สึกต่อการที่จะทุ่มเทกับมันอย่างจริงจังนั่นเองนะครับ จริงๆแล้วเนี่ยนะครับความหลงไหลเนี่ยมันจะต้องบวกกับทักษะนะครับ ถ้า ถ้าความหลงไหลบวกกับทักษะนะครับคุณหมอว่านั่นแหละมันจะนำมาซึ่งความสำเร็จนะครับซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยถ้าพูดถึงในเรื่องของธุรกิจเอมตาเนี่ยทักษะเนี่ยมาจากไหนนะครับทักษะก็มาจากการเรียนรู้นั่นเองนะครับคือถ้าเราเนี่ยเรียนรู้อยู่ในบรรยากาศนะครับไม่หยุดการเรียนรู้นะครับทุกครั้งที่เรามีโอกาสเข้าสู่บรรยากาศการเรียนรู้ในธุรกิจเอมตาเนี่ยเราก็เอาตัวเราเองเนี่ยเข้ามาอยู่เข้ามาเรียนรู้นะครับมันก็จะสามารถทำให้เราเนี่ยพัฒนาตัวเองได้นะครับแล้วก็ฝึกฝนตัวเองได้ในที่สุดเนี่ยเราก็จะมีทักษะในการสร้างธุรกิจนั่นเองนะครับ คราวนี้เรามาดูตัวอย่างกันนิดนึงนะครับคุณหมอก็จะชอบยกตัวอย่างอันนี้นะครับเพราะว่ารู้สึกว่ามันอาจจะทำให้เราเนี่ยมองเห็นภาพที่ค่อนข้างชัดเจนนะครับยกตัวอย่างเช่น เราอยากจะเปิดร้านขายอาหารนะครับเวลาเราเปิดร้านขายอาหารเนี่ยมันต้องเริ่มต้นมาจากความอยากก่อนคือความต้องการก่อนนะครับความต้องการนะครับแล้วถ้าเราเนี่ยนะครับเรามีความรู้สึกว่า ร้านที่เรากำลังจะเปิดเนี่ยแน่นอนเราต้องรู้สึกเลยว่ามันเป็นเราอะเป็นเจ้าของมันนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยมันเหมือนกับเรามีความฝันอะเรามีความฝันว่าเราอยากจะทำรายได้นะครับได้อย่างมากมายจากร้านที่เรากำลังจะเปิดนะครับหรือเราเองเราก็คือพูดง่ายๆเลยเราก็มีความหลงไหลกับความฝันของเรากับสิ่งที่เรากำลังจะทำมันนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาเราจะเปิดร้านอาหารเนี่ยเราดูสิครับว่าเราจะต้องเตรียมอะไรกันบ้างนะครับหลายๆครั้งเลยนะครับเราอาจจะต้องเตรียมเรื่องความรู้ในการทำอาหารนะครับต้องไปเรียนรู้เพิ่มต้องแบบมีความรู้มีความเข้าใจรวมไปจนถึงการ ในเรื่องของการทำการตลาดนะครับบางส่วนเพื่อที่จะทำให้เราสามารถเปิดร้านอาหารได้แบบมืออาชีพนั่นเองนะครับเราจะต้องเตรียมอุปกรณ์อะไรต่างๆอีกมากมายเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นจานชามเนี่ยถ้าพูดถึงเนี่ยเวลาเราเป็นเจ้าของธุรกิจอะเราคิดว่าเราจะเตรียมชามจานชามเนี่ยหรือว่าช้อนเนี่ยกี่ใบกี่ชิ้นอะเราคงไม่เตรียม10ชิ้นอะเราคงไม่เตรียมจานไว้แค่10จานเพื่อรองรับลูกค้าเราก็คาดหวังว่าอยากจะให้ลูกค้ามาในร้านเราเนี่ยเป็นร้อยเป็นพันถูกไหมครับเพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็ต้องลงทุนแล้วก็ต้องเตรียมอะไรจำนวนมากเลยไม่ว่าแม้กระทั่งทำเลเราก็ต้องไปเลือกทำเลที่ผู้คนเดินทางไปมานะครับที่เราสามารถจะทำให้เขาเนี่ยเห็นร้านเราแล้วก็อยากเข้ามากินร้านเรานะครับรวมไปจนถึงการตกแต่งร้านนะครับทีนี้เนี่ยสิ่งเหล่านี้มันต้องเกิดมาจากความทุ่มเทความตั้งใจนะครับ ความรู้สึก ที่เราเนี่ยนะครับต้องการที่จะทำนะครับแน่นอนนะครับนอกจากเรื่องของการลงทุนแล้วเนี่ยพอเราเปิดร้านไปแล้วเนี่ยร้านขายไม่ดีนะพูดง่ายๆเลยยอดขายก็ไม่ค่อยดีคนไม่ค่อยมากินอาหารร้านเราเนี่ยถามว่าเราจะเลิกไหมคุณบอกว่าเราไม่เลิกแน่นอนเพราะว่าอะไรครับเพราะว่าเราลงทุนไปเยอะไงเพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็ต้องมีการปรับเปลี่ยนเราอาจจะต้องมานั่งคิดแล้วว่าเราต้องปรับเปลี่ยนเมนูยังไงนะครับเพิ่มเมนูตรงไหนนะครับเพิ่มสินค้าอะไรลงไปในร้านเราบ้างอะไรเงี้ยนะครับ ปรับเปลี่ยนการให้การบริการนะครับสร้างสิ่งที่มันจะเป็นแรงดึงดูดให้คนมาเข้าร้านเรามากขึ้น รวมไปจนถึงนะครับร้านอาหารส่วนใหญ่ต้องบอกเลยว่าเราก็ต้องมีลูกน้องไม่ว่าจะเป็นพ่อครัวแม่ครัว ลูกน้องที่จะเป็นคนเสิร์ฟอาหารลูกน้องที่จะเป็นคนล้างจานชามเรานึกถึงภาพนะครับวันที่ลูกน้องไม่มาวันที่คนล้างจานไม่มาเนี่ยแล้วมันไม่มีใครที่จะช่วยเราทำงานได้ก็ต้องตัวเราเองเราก็ยังต้องเป็นไงครับลงไปทำงานในสิ่งซึ่งมันอาจจะไม่ใช่หน้าที่ของเราโดยตรงแต่ด้วยความเป็นเจ้าของธุรกิจด้วยความที่เรามีความฝันและมีความตั้งใจที่จะทำให้ร้านเราเนี่ยประสบความสำเร็จ เราก็ต้องทำทุกอย่างนะครับซึ่งจะเห็นได้ชัดเจนเลยนะครับว่าวันที่เรารู้สึกว่าสิ่งที่เราทำ เราเป็นเจ้าของมันเราเป็น คนสำคัญนะครับ ที่รู้ว่าถ้าเราไม่ทำถ้าเราไม่จัดการถ้าเราไม่เป็นคนเนี่ยใส่ใจกับมันเนี่ย สิ่งที่เราลงทุนไปทั้งหมดเนี่ยในร้านของเราเนี่ยมันก็จะทำให้เราขาดทุนหรือว่าทำให้เราเนี่ย หมดเงินเก็บของเราทั้งชีวิตเลยก็ว่าได้อะไรอย่างนี้เป็นต้นนะครับนั่นคือตัวอย่างของคนที่ต้องเรียกว่าทุ่มเทนะครับในความเป็นเจ้าของธุรกิจทีนี้ถ้าเรามามองในแง่ของธุรกิจเอมตาบ้างนะครับทำไมหลายๆครั้งนะครับเราทำธุรกิจเอมตาแล้วเนี่ยเรายังไม่ประสบความสำเร็จคุณหมอว่านั่นแหละคือปัจจัยหนึ่งเลยครับก็คือความรู้สึกของเราต่อการเป็นเจ้าของธุรกิจเนี่ยมันยังไม่มากพอนะครับเช่นเราอาจจะ ยังไม่ได้มีความหลงไหลที่มากพอต่อการที่จะประสบความสำเร็จหรือต่อการที่เราจะทำธุรกิจของเราเนี่ยให้ประสบความสำเร็จนะครับคือ เราเริ่มต้นธุรกิจเอมตาเนี่ยจากความฝันนะครับเรามีความฝันเรามองเห็นว่ามันคือโอกาสในการสร้างรายได้นะครับแต่ว่าความรู้สึกลึกๆในใจของเราอ่ะ มันยังไม่ชัดเจนนะมันยังไม่ชัดเจนพอที่จะทำให้เรารู้สึกได้ว่านี่คือธุรกิจของเราที่เราจะต้องทุ่มเทมันขนาดไหนนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยสิ่งที่เรามองเห็นเนี่ยเราอาจจะมองเห็นโอกาสแต่เราอาจจะมองเห็นเรื่องราวของรายได้เรื่องราวของอิสรภาพทางการเงินหรือทางเวลาเนี่ยที่มันยังไม่ชัดเจนมากจนกระทั่งมันจะดึงดูดความรู้สึกของเราให้เราตัดสินใจที่จะประสบความสำเร็จนะครับซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยเราจะเห็นเลยว่าเมื่อเราประสบความสำเร็จเนี่ยในธุรกิจเอมตาเราจะได้ใช้ชีวิตในแบบที่เราต้องการเราจะมีความสุขเราจะสามารถสร้างธุรกิจได้อย่างแบบที่เรารู้สึกว่าความทุ่มเทของเราเนี่ยมันไม่เคยรู้สึกเลยนะครับว่ามันเหนื่อยมันไม่เคยรู้สึกเลยว่าเราจะต้องท้อแท้กับมันนะครับเพราะเรารู้ว่าสิ่งที่เราจะได้รับจากธุรกิจนี้เนี่ยมันยิ่งใหญ่ มันคือการเปลี่ยนแปลงชีวิตมันคือการที่จะทำให้เราเนี่ยได้ทุกสิ่งที่เราต้องการในชีวิตของเราเราจะได้ออกแบบรูปแบบการใช้ชีวิตในวันที่เราประสบความสำเร็จในธุรกิจนี้แล้วนะครับเรามองเห็นถึงคุณค่าของการสร้างธุรกิจเอมตาเนี่ยมากแค่ไหนนะครับ เราเห็นถึงโอกาสที่เราจะได้ช่วยเหลือนะแบ่งปันนะฮะโอกาสนี้ให้กับผู้คนให้ผู้คนเนี่ยเขาก็ได้มีโอกาสที่จะเข้ามาเพื่อที่จะใช้ธุรกิจเอมตาในการสร้างชีวิตของเขาเปลี่ยนแปลงชีวิตของเขานะครับได้รับในสิ่งที่ต้องการนะครับ ตามความฝันนะครับเพราะฉะนั้นเราจะต้องแลกกับอะไรบ้างนะครับจริงๆแล้วเนี่ยคุณหมอว่าเวลาเราทำธุรกิจส่วนตัวแบบเมื่อกี้ที่เราเปิดร้านอาหารเนี่ยเราก็จะเห็นเลยว่าเราต้องใช้เงินลงทุนอย่างมากมายมหาศาลเลยนะครับแต่ว่ากับธุรกิจเอมตาเนี่ยเราลงทุนน้อยมากหรือถ้ามองในอีกมุมนึงคุณหมอว่าเราแทบไม่ได้ลงทุนเลยนะเพราะว่าตอนที่เราเนี่ยสมัครธุรกิจเอมตาเราสมัครฟรีอยู่แล้วนะครับแล้วพอเราจะเริ่มต้นนะครับในการที่จะสร้างเป็นธุรกิจจริงๆเนี่ยเราก็แค่ทำคุณสมบัติเป็น supervisor คือการมียอดธุรกิจส่วนตัว 1,000 PV ในครั้งแรกเท่านั้นเองนะครับหรือว่าในเดือนแรกเพราะฉะนั้นเนี่ยตรงเนี้ยมันก็แทบจะเรียกไม่น่าจะเรียกได้ว่าการลงทุนเลยด้วยซ้ำเพราะว่าอะไรครับเพราะ 1,000 PV ที่เราซื้อสินค้ามาเนี่ยมันก็คือเราได้รับสินค้ามาด้วยมันก็เหมือนเราซื้อสินค้ามาใช้นะครับแล้วเราก็ได้มีโอกาสใช้สินค้าเพื่อค้นหาความประทับใจเป็นจุดเริ่มต้นของการสร้างธุรกิจนะครับเราไม่ต้องมีทำเลในการสร้างธุรกิจ เราไม่ต้องไปลงทุนในการหาทำเลจ่ายค่าเช่าอะไรอย่างเงี้ยนะครับแล้วแถมเราไม่ต้องมีความรู้ในการทำธุรกิจด้วยก็ได้นะครับเพราะว่าในธุรกิจเอมตาก็จะมีคนสอนเราเราดูสิครับในธุรกิจทั่วไปเนี่ย มันไม่มีใครหรอกนะครับที่จะมาแบ่งปันแนวคิดวิธีการทำงานอย่างละเอียดให้กับเราอะไรอย่างเงี้ยแต่ในธุรกิจเอมสตาร์เนี่ยทุกคนนะครับพร้อมนะครับที่จะสอนเราทุกคนพร้อมที่จะฝึกเรานะครับให้เราเนี่ยสามารถที่จะทำธุรกิจได้ด้วยตัวของเราเองเรียกได้ว่าถ่ายทอดกันหมดเปลือกเลยล่ะมีอะไรมีเคล็ดลับตรงไหนเนี่ยก็คือบอกหมดเลยนะครับไม่เคยกักเลยอะไรอย่างเงี้ยนะครับแต่ว่าสิ่งที่เราต้องทำในธุรกิจนี้ที่จะทำให้เราประสบความสำเร็จเนี่ยคืออะไรนะครับอย่างที่บอกครับเวลาเรามาทำธุรกิจเอมตามันเป็นธุรกิจอิสระ เราอะเป็นเจ้านายของตัวเราเองในขณะเดียวกันเราก็เป็นลูกน้องของตัวเราเองด้วยนะครับวันที่ลูกน้องขี้เกียจเหมือนอย่างถ้าเราเปิดร้าน ขายอาหารลูกน้องที่เป็นคนล้างจานไม่มานะครับแล้วไม่มีใครมาล้างแทนได้เราก็ไปล้างแทนก็แสดงว่าอะไรครับวันที่ลูกน้องขี้เกียจเจ้านายก็ต้องขยันแทนนะครับในธุรกิจเอมตาก็เหมือนกันนะครับเวลาเราต้องการที่จะประสบความสำเร็จเวลาเราลงมือทำงานเนี่ยแน่นอนนะครับเนื่องจากเราเป็นทั้งเจ้านายและเราเป็นทั้งลูกน้องในตัวของเราเองเพราะฉะนั้นเราต้องควบคุมตัวเราเองให้ได้นะครับวันที่ลูกน้องขี้เกียจเจ้านายก็ต้องขยันก็คือสุดท้ายก็คือเราอะต้องขยันนะครับเราจะต้องลงทุนแค่ในเรื่องของการจัดแบ่งเวลาเท่านั้นเองถ้าเราทำงานประจำนะครับช่วงเวลาที่ไม่ใช่เวลาของงานประจำที่เราต้องรับผิดชอบงานประจำ เราก็ต้องชัดเจนนะครับต่อการที่จะเอาเวลาตรงนั้นมาสร้างธุรกิจเอาเวลาตรงนั้นน่ะมาสร้างเนื้องานของเราอย่างจริงจังอย่างมีเป้าหมายนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยจริงๆคือเราต้องขยันทุกเรื่องเลยเราต้องขยันขยายธุรกิจขยันในการแนะนำสินค้าขยันในการทำงานพื้นฐานส่วนตัวพา downline ออกไปทำงานขยายกลุ่มสอน downline ฝึก downline ให้สร้างธุรกิจได้นะครับ รวมไปจนถึงนะครับ ตัวเราเองเนี่ยก็จะต้องทำงานส่วนตัวได้อย่างมีประสิทธิภาพในช่วงเวลาที่เราจัดสรรไว้อย่างเรียบร้อยแล้วนะครับเพราะฉะนั้นสิ่งที่เราต้องแลกก็คือเราแลกกับเวลานะครับกับความทุ่มเทของเรานะครับเพื่ออะไรครับเพื่อเราจะได้เวลากลับคืนมาในอนาคตไงนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าวันนี้เราหลงไหลกับงานที่เราทำกับธุรกิจเอมตาที่เรามองเห็นถึงโอกาสในการสร้างรายได้ในการ สร้างเวลาในอนาคตกลับคืนมาให้กับเราโอกาสในการที่เราจะมีอิสรภาพ โอกาสในการที่เราเนี่ยได้ส่งมอบเรื่องราวดีๆเหล่านี้ให้กับผู้คนซึ่งมันเป็นอีกหนึ่งของเขาเรียกว่างานที่สร้างคุณค่าให้กับชีวิตของเรานะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเราหลงไหลสิ่งเหล่านี้คุณหมอว่าปกติเราลองนึกภาพเวลาเราหลงไหลอะไรก็แล้วแต่เนี่ยส่วนใหญ่นะครับเราก็จะทำมันเขาเรียกว่าทำแบบไม่บรรยะบรรยังเลยอะทำแบบไม่สนใจอย่างอื่นอะตอนนี้เรากับคือเหมือนกับม้าที่มันวิ่งแข่งอะมันก็คือต้องเอาแบบเอาหน้ากากมาใส่อะแล้วก็กันมันไว้ซ้ายขวาไม่ต้องไปมองอย่างอื่นน่ะไม่ต้องไปมองข้างทางไม่ต้องมองอะไรเลยมองเป้าหมายอย่างเดียวเลยนะครับมองแต่เนื้องานที่เราจะทำก็คือมุ่งตรงไปข้างหน้านะครับเพื่อที่จะทำให้เราเนี่ยประสบความสำเร็จนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยคนที่มีความคิด ว่าเขาเนี่ย สร้างธุรกิจเนี้ยเป็นธุรกิจของเขาเองเนี่ย คำคำเดียวเลยในมุมมองของคุณหมอว่ามันสามารถครอบคลุมนะครับถึง การที่เราจะประสบความสำเร็จและมองเห็นว่าเราคือเจ้าของธุรกิจนี้ได้ก็คือเราต้องขยันแล้วก็กัดไม่ปล่อยนะฮะจนกระทั่งเราประสบความสำเร็จนะครับเพราะฉะนั้นจริงๆแล้วเนี่ยธุรกิจนี้เนี่ยนะครับมันเป็นของของเรานะครับไม่ใช่ของคนอื่นนะครับธุรกิจนี้ไม่ใช่ของ upline ด้วยไม่ใช่ของ downline ด้วยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเราจะต้องเป็นคนหนึ่งที่จะต้องควบคุมตัวเองให้ได้นะครับควบคุมทั้งเรื่องของการลงมือทำแล้วก็ควบคุมสิ่งสำคัญอีกข้อหนึ่งเลยก็คือควบคุมความคิดแล้วก็ทัศนคติของเรานะครับเพราะว่าบางครั้งนะครับเราอะปล่อยให้ทัศนคติของเราเนี่ยมันมาบดบังโอกาสที่ยิ่งใหญ่ ให้ทัศนคติลบๆของเราเนี่ยมาบดบังความฝันที่ยิ่งใหญ่ของเราทำให้เราเนี่ยไม่สามารถที่จะประสบความสำเร็จในสิ่งที่เราตั้งใจได้นะครับความสำเร็จเนี่ยหรือว่าคนที่จะประสบความสำเร็จได้เนี่ย ก็เขาจะเป็นคนซึ่งคุณหมอว่าเขาไม่เคยคิดเลยนะที่จะเลิกจากธุรกิจนี้เขาไม่เคยคิดเลยที่จะยอมแพ้นะครับแล้วเขาก็จะต้องเข้าใจมันอย่างชัดเจนว่ามันคือธุรกิจของเรา มันคือธุรกิจของฉันเองนะครับเพราะฉะนั้นฉันจะต้องสร้างมันฉันจะต้องประสบความสำเร็จเพราะสิ่งที่ได้รับก็คือฉันเป็นคนที่ได้รับมันนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยวันที่เราอะนะครับประสบความสำเร็จในธุรกิจเอมตาเนี่ยก็คือวันที่เราอะมีรายได้ อาจจะเดือนละแสนบาทต่อเดือน หรือหลายแสนบาทต่อเดือนหรือหลายล้านบาทต่อเดือนน่ะคุณหมอว่าถ้าถึงวันนั้นน่ะเราจะเข้าใจมากๆเลยนะครับเพราะว่าอะไรครับเพราะวันที่เรามีรายได้มากมายขนาดนี้ในธุรกิจเอมตาเนี่ย สิ่งที่เราจะต้องทำถัดมาก็คือเราต้องไปจดทะเบียนบริษัทนะฮะเป็นของเราเองเพื่ออะไรครับเพื่อรองรับการบริหารจัดการรายได้ในธุรกิจเอมตาที่เกิดจากโบนัสของเราในแต่ละเดือนนะครับซึ่งวันนั้นแหละมันจะเป็นวันที่จะทำให้เราเข้าใจมากยิ่งขึ้นว่านี่คือธุรกิจของเรานี่คือบริษัทของเราเราสร้างธุรกิจเนี้ย ให้มันเป็นธุรกิจส่วนตัวของเราอย่างแท้จริงนะครับเพราะฉะนั้นคุณหมอก็เลยมองว่าถ้าเราเข้าใจจนถึงจุดนี้ได้เนี่ยเราจะรู้เลยนะครับว่าวันนี้เนี่ยเราจะไม่ปล่อยให้โอกาสเนี่ยมันหลุดมือไปเรารู้ว่าเราจะไม่ปล่อยให้โอกาสเนี่ยมันสำเร็จช้าออกไปเราจะไม่ปล่อยให้ทุกๆเวลาในแต่ละสัปดาห์ในแต่ละเดือนของเราเนี่ยมันหมดไปนะครับในแต่ละปีเนี่ยมันก็หมดไปอีกนะครับโดยที่ความสำเร็จของเราเนี่ยมันไม่เพิ่มขึ้นนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยคุณหมออยากให้เราลองมองหันกลับมาทบทวนดูอีกครั้งหนึ่งนะครับว่าเรามองธุรกิจเอมตาเป็นแบบไหนเรามองว่ามันคือการสร้างธุรกิจที่ยิ่งใหญ่ให้กับครอบครัวของเราธุรกิจที่มีความมั่นคงธุรกิจที่สามารถส่งต่อให้กับลูกหลานของเราได้ธุรกิจที่จะทำให้เราเนี่ยไร้ความกังวลนะครับธุรกิจที่จะทำให้เราออกแบบชีวิตได้นะครับถ้าเรามีความรู้สึกแบบนี้ก็คือเราเป็นเจ้าของธุรกิจเราทุ่มเทเราขยันนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยลองกลับมามองให้ตัวเองชัดอีกสักครั้งหนึ่งนะครับคุยกับตัวเองให้จบอีกครั้งหนึ่งว่าวันนี้เนี่ยเรามีความขยันมากพอกับความเป็นเจ้าของธุรกิจเอมตาของเราแล้วหรือยังถ้า เราพร้อมแล้วเราคิดว่าเรามีความขยันแล้วนะครับวันนี้เราก็จะเริ่มต้นที่จะสร้างธุรกิจเอมตาของเราให้ประสบความสำเร็จโดยเร็วไม่มีอะไรนะครับที่ช้าเกินไปนะครับสิ่งที่ช้าเกินไปก็คือเราไม่เคยตัดสินใจที่จะเริ่มต้นถ้าวันนี้เราตัดสินใจที่จะเริ่มต้นตั้งแต่วันนี้มันไม่มีอะไรที่จะช้าเกินไปแล้วเราก็สามารถที่จะประสบความสำเร็จได้ในระยะเวลาอันรวดเร็วอย่างแน่นอนนะครับเพราะฉะนั้นวันนี้นะครับ มองให้ชัดว่าธุรกิจเอมตาที่เราสร้างอยู่มันคือธุรกิจของเราเองนะครับแล้วคุณจะก้าวไปสู่ความสำเร็จที่ยิ่งใหญ่อย่างแน่นอนสวัสดีครับ